สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมเนสนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง shotgun นะครับผมปืนตระกูล shotgun ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยใช้กับ perk gung-ho ได้คุ้มที่สุดนะครับผม ก็อันนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าพวก shotgun ที่เป็น shotgun ยิงเดี่ยวแบบทีละนัดพวกนี้นะครับผม KRM 262 HS 045แล้วก็ BY 15นะครับผมบอกตรงว่าเป็นลังท้าย 3 อันดับลังท้ายเลยนะครับผมถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า shotgun ที่มันยิงแบบทีละนัดเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียจังหวะในการยิงนัดถัดไปมากๆเลยนะครับถึง damage หนึ่งนัดเราเนี่ยจะตายก็จริงนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้เนี่ยเราจะต้องชักนะครับผมซึ่งจังหวะที่ชักเนี่ยถ้าสมมติมีศัตรูถัดไปมาในทันทีเลยนะครับผมเราจะไม่สามารถยิงมันได้อย่างต่อเนื่องมากเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าใครจะใช้ shotgun ที่เป็นยิงแบบทีละนัดนะครับผมก็แนะนำเป็น BY 15ไม่ก็ KIM 262นะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมขอแนะนำเป็น BY 15นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมว่าอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองเปิดใจใช้ shotgun แบบไม่ยิงทีละนัดดูเวลาติด perk gung-ho นะครับผมซึ่ง shotgun ที่มันไม่ได้ยิงแบบทีละนัดนะครับมันก็จะมีอยู่3กระบอกด้วยกันคือ HS 2126นะครับผม Striker นะครับแล้วก็ Echo นะฮะเรามาพูดถึงตัว Striker ก่อนเลยนะฮะ Striker นะฮะเป็น shotgun ที่โอเคมากแต่ข้อเสียหนักๆของมันเลยนะฮะคือเรื่องระยะเวลา reload กระสุนที่นานมากๆเลยนะครับและนั่นมันเป็นข้อเสียที่ทำให้เวลาปะทะในการยิงต่อเนื่องของเราเวลาติด perk gung-ho เนี่ยฮะในขณะที่วิ่งอยู่เนี่ยประสิทธิภาพของมันเนี่ยจะน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงกาดศัตรูไปเสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมต้องเสียระยะเวลา reload ที่นานมากถึงท่านผู้ชมจะติด perk นะครับผมแบบเป็น Sleight of Hand หรือ magazine ที่ Fast Reload ก็ตามเนี่ย แต่ว่าพอเอาไปใช้จริงๆแล้วนะครับผมบอกตรงว่าประสิทธิภาพมันก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเพราะมันเสียเวลาเรื่อง reload มากจริงๆนะครับผมทำให้การใช้ perk gung-ho กับตัวปืน Striker เนี่ยถูกตัดออกจากที่ 1 เลยนะครับคราวนี้นะครับผมตัว shotgun Echo นะครับ shotgun Echo เป็น shotgun กลนะครับที่ reload ค่อนข้างจะไวด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น shotgun ที่ดีงามมากๆเลยนะครับโดยของแต่งนะครับผมก็ได้ทดลองโดยการแต่งแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มความจุ magazine นะทำให้การยิง perk gung-ho นะครับเป็นไปด้วยความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็ติด perk Sleight of Hand จะทำให้ reload มากขึ้นนะครับผมส่วนปากกระบอกนะครับผมว่าติด choke เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับผมเลเซอร์ก็เป็น MIP เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับลำกล้องปืนก็เป็น MIP Extended Light Barrel นะครับเพื่อจะเพิ่มระยะ damage มา 20% นะผมลองติด perk นี้แล้วก็เอาไปใช้ดูนะครับผมปรากฏว่ามันออกมาได้โอเคมากเลยนะครับมันออกมาได้ดีเลยซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันนะครับสมมติท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ระยะประชันชิดศัตรูมากเกินไปนะครับผมและถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงนัดแรกศัตรูไม่ตายท่านผู้ชมจะต้องวิ่งวกกลับมาเพื่อฆ่าศัตรูเลยนะครับผมหรือหันกลับไปฆ่าศัตรูเนาะซึ่งจังหวะที่ท่านผู้ชมหันกลับไปก็อาจจะตายได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมี shotgun อีกกระบอกหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆซึ่งผมได้ไปลองมาดูกระบอกแล้วนะฮะแต่กระบอกที่ผมคิดว่าทรงประสิทธิภาพที่สุดนะครับผม คือ HS2126 นะครับผมสาเหตุนะครับคืออะไรนะครับ shotgun HS2126 นะครับผมเป็น shotgun ที่ยิงทีละ 3 นัดนะครับและการยิงทีละ 3 นัดเนี่ยมันจะทำให้รูปแบบ gameplay ของเรานะครับ smooth ขึ้นเวลาที่วิ่งยิงนั่นเองนะครับผมคือในระยะใกล้เนี่ยเราสามารถสังหารศัตรูได้ตั้งแต่ 2 นัดแล้วนะฮะแต่ว่าตัวปืน HS2126 เนี่ยมันยิงให้ 3 นัดเลยนะครับคืออันนี้เนี่ยเผื่อพลาดไม่โดนตัวศัตรูไปนัดหนึ่งอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนั่นเท่ากับว่าทำให้การจิ้ม1ครั้งของเรานะครับผมโอกาสสังหารศัตรูเนี่ยมีมากๆเลยนะมีเยอะมากนะครับแล้วอย่างหนึ่งนะฮะคือตัวปืน HS2126 นะครับผมมี magazine ที่เพิ่มความจุมาถึง 12 นัดเลยทีเดียวนะครับผมก็เรียกได้ว่าจะทำให้การยิงของตัว HS2126 เนี่ยเป็นไปด้วยความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับคือ HS2126 นะครับผมไม่ได้ reload เป็นแบบทีละนัดนะครับผมแต่ว่า reload เป็น magazine นะนั่นเท่ากับว่าการเล่น HS2126 เนี่ยเราสามารถติด perk นะครับผมเป็น Sleight of Hand หรือ Speed Up Kill ก็ได้นะซึ่งผมว่าแนะนำว่าให้ตั้ง Sleight of Hand เป็นหลักนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ reload กระสุนไวแล้วก็เข้าปะทะไวนะครับผมและอย่างหนึ่งคือมันเป็น shotgun ที่มีกระสุนเยอะนะครับนั่นเลยทำให้การวิ่งยิงแต่ละครั้งของเรานะครับผมสามารถสังหารศัตรูได้ smooth มากเลยนะครับผมโดยของแต่งนะครับผมที่ผมแนะนำนะฮะคือเลเซอร์นะครับขาดไม่ได้เลยคือ MIP Laser 5MW นะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมส่วนความ delay เมื่อวิ่งยิงอันนี้จะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะวิ่งเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมแล้วข้อดีอีกอย่างหนึงก็คือความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมจะลดลงไปความ delay เมื่อวิ่งยิงคืออะไรนะคือสมมุติว่าเราเวลาเราวิ่งอยู่นะฮะเรากดยิงเนี่ยปืนมันจะชักปืนกลับมายิงให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมโดยมีข้อเสียคือเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมแต่นี่ผมบอกตรงว่าให้ศัตรูเห็นไปเลยนะครับผมให้ศัตรูเห็นไปเลยนะครับเพราะว่าเราพร้อมที่จะฆ่าศัตรูอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือเราวิ่งเป็นหลักนะฮะการที่เราวิ่งเนี่ยเลเซอร์มันจะเฉียงข้างนะครับผมมันจะไม่ได้อยู่ข้างหน้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ศัตรูเห็นเลเซอร์เราได้ก็จะน้อยลงด้วยนะครับผมแต่คราวนี้ถ้าสมมติท่านผู้ชมกลัวว่าศัตรูเห็นเลเซอร์ก็ติด RTC Laser 1 MW ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นด่านระยะใกล้อย่าง Shipment ผมว่าแนะนำเป็น MIP Laser 5 MW จะดีกว่านะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะฮะอันนี้ผมก็บอกแล้วนะคือ magazine นะครับผมแนะนำว่าให้ติดตั้ง28 round Extended Reload Case นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความจุกระสุนมาให้เราสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ลดลงไปนะครับอันนี้ผมบอกตรงว่ามันจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับสาเหตุคืออะไรนะครับเพราะสาเหตุก็คือเราจะวิ่งยิงอยู่แล้วนะครับผมการที่เร็วเกินไปเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งเราพลาดจังหวะสังหารศัตรูได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไปนิดหน่อยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก magazine นะจะเป็นในส่วนของปากกระบอกนะครับผมปากกระบอกนะครับผมแนะนำเป็น choke นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage นะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนั่นเองนะครับก็จะทำให้การไม่เล็งยิงเนี่ยกระสุนของเรานะครับผมมันจะเกาะกลุ่มกันมากขึ้นนั่นเองนะฮะข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่จะลดลง5นะครับผมความ delay เมื่อวิ่งยิงก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ความ delay เมื่อวิ่งยิงเนี่ยเราได้ข้อดีมาจากตัวเลเซอร์อยู่แล้วนะครับผมส่วนความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไป 5% เนี่ยถ้าลดเยอะไปมันจะมีผลนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะของแต่งชิ้นถัดไปถ้าจากปากกระบอกนะจะเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับ ลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น YKM Light Barrel Shot นะครับเพื่อเพิ่มความเร็วขึ้นที่มา 5% เพื่อไปหักล้างกับตัวปากกระบอกปืนนั่นเองนะครับผมคือข้อดีของมันคือสามารถไปหักล้างกับตัวปากกระบอกได้นะฮะเพราะว่าข้อดีเรื่องเร็วเวลาเล็งกับความเร็วที่ขนาดเล็งมันไม่ส่งผลกับเราอยู่แล้วนะฮะส่วนข้อเสียเรื่องแรงดีดแนวตั้งนะผมกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยก็ตัดเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปเลยนะฮะมันจะเหลือแค่แรงดีดแนวตั้งนะครับแรงดีดแนวตั้งนะครับอันนี้เนี่ยจะส่งผลนิดหน่อยนะครับเพียงแค่ว่าตัว HS 2126เนี่ยเป็นยิงแบบเป็นปืนที่ยิงเทละ3นัดนะครับนั่นเท่ากับว่า หลังจากเรายิง3นัดแล้วเนี่ยเป้าปืนมันจะพยายามกลับมาจุดเดิมนั่นเองนะครับผมและนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันเลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากนะครับผมสามารถติดตั้งไปได้เลยนะครับโอเคนะครับของอย่างสุดท้ายนะครับคือ Perk นะครับผม Perk ผมแนะนำอยู่2ตัวนะฮะตัวแรกคือ Sleight of Hand นะครับผมอันที่2คือ Speed Up Kill นะครับเพื่อเพิ่มความเร็วสังหารนะครับผมถ้าสมมติใครรู้สึกวิ่งเร็วไปก็ได้ไวไปนะครับผมแนะนำว่าติดตั้ง Perk Sleight of Hand จะคุ้มกว่านะครับผมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบ Sleight of Hand เหมือนกันนะซึ่งผมลองทั้งคู่แล้วนะครับผมลองทั้งคู่แล้วนะครับยังไงผมชอบ Perk Sleight of Hand มากกว่านะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้ง5ชิ้นสำหรับตัวปืน HS 2126นั่นเองนะฮะต่อไปนะครับผมเราไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะจะเห็นได้ว่ามันจะค่อนข้างต่อเนื่องมากเลยนะครับผมเพราะว่ามันยิงแบบเป็นชุดนะครับเห็นนะฮะจังหวะนี้ขอ reload ก่อนนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะฮะมันจะสังหารศัตรูได้ไวมากเลยนะครับผมเพียงแค่ชุดเดียวเองนะฮะ ซึ่งชุดเดียวของมันเนี่ยก็คือ3นัดนั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นปืนที่เหมาะสำหรับ perk gung-ho มากๆเลยนะเป็นปืนที่แบบ เรียกได้ว่าที่หลายคนเนี่ยน่าจะนึกไม่ถึงนะครับผมแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะแต่พอ perk gung-ho มาเนี่ยมันทำให้ตัวปืนนี้เนี่ยน่าใช้ขึ้นมากๆเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วลองใช้ดูนะครับผม เนี่ยนะครับถ้าสมมติยิงไม่โดนอะไรเนี่ยก็พยายามลัดเลาะหาที่หลบนะครับผมแล้วก็ reload ระหว่างนี้นะครับ แล้วก็วนกลับไปหาศัตรูแล้วก็ยิงก็ได้นะครับผม นี่นะครับโอ้โห มันเอาปืนยิงหัวผมเลยว่ะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะ นี่นะฮะ นี่นะครับผมคือมันใช้แค่นี้จริงๆนะครับผมนี่นะฮะในระยะใกล้คือชุดเดียวตายเลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบคลิกย้ำๆแบบ Echo นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับรูปแบบสไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับว่าชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบด้วยนะแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกตรงว่า HS2 ผมลืมว่ะ <laughs> ผมจู่ๆผมลืมชื่อปืนนี้เฉยเลยว่าชื่อปืนนี้ชื่อปืนว่าอะไรฮะแต่ HS แน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันมีปืน HS 2 ตัวนะครับผมอันแรกมันจะเป็นแบบยิงเทอนัสใช่ไหมอันที่2เป็นแบบ magazine นะครับ ซึ่งก็คือแบบนี้นั่นเองนะครับผมที่ผมมั่นใจว่าถ้าท่านผู้ชมใช้เนี่ยมันมากๆเลยนะครับผม ที่ติดกับ perk gung-ho ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมต้องลองใช้กันดูนะครับผมว้าย สุดยอดนะครับผมนี่นะฮะ สามารถกำลับศัตรูในระยะนี้ได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับผม นี่นะครับผม ดีไม่ดีคือยิง1ครั้งของเราเนี่ยสามารถสังหารศัตรูได้2คนเลยนะครับ โอเคนะครับผมหมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไวมากเลยนะฮะคือยิงแป๊บๆหมดเวลาแล้วนะครับผมแทบแบบเวลาผ่านไปไวมากไม่รู้ตัวเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวนะผมขอเปิดด้วยเทอร์ไมต์ก่อนเลยนะครับผมขอปาไปตรงนู้นเพื่ออัดมุมนะครับ เอ้าแต่ไม่มีใครอยู่เลยฮัลโหลเป็นไปได้ นี่นะครับผม เรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับผมโอ้โห โดนอีกคนหนึ่งฆ่าตายนะครับไม่เป็นไรนะครับเหมือนเดิมนะครับผมปาเทอร์ไมต์ไปนะครับ แล้วก็วกกลับมานะครับ แล้วก็หันไปหาศัตรู ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน โอเคครับผม เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยฮะถ้าพลาดหนีเลยฮะถ้าพลาดหนีเลยนะครับผมถ้าเราวกกลับอยู่ถ้าเรายังวกกลับอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่ศัตรูจะสังหารเราได้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมถ้าพลาดแล้ววิ่งหนีเลยนะครับ พยายามหาจุดวิ่งที่แบบพยายามหาจุดหลบนะครับผมหลังจากเราพลาด โอเค แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุนะคือ ที่ผมไม่เปิดหน้านะครับผมเพราะว่า ผมไม่สบายนะครับท่านผู้ชมลองฟังจากน้ำเสียงผมมาได้นะครับมันจะแปลกๆนิดหน่อยนะครับผมมันจะไม่ปกตินะฮะแล้วก็ในเรื่องการพูดเนี่ยผมจะรวนๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแบบ ไม่รู้เป็นไรนะเป็นปวดหัวนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ โอเคครับ เอ้ย โอ้ ตายเฉยเลยอะ ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีโอกาสอยู่นะครับผม ไอ้ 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 โอ้ โอเคครับ เอ้ย โอเคครับผม โอเค จะเห็นได้ว่ามันมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือผมกดวิ่งเรื่อยๆเลยนะครับผมจะเห็นว่าในเรื่องความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ช้าไม่เร็วไปนะอยู่ในจำนวนที่แบบพอดีนะครับผม โอเคนะครับผมก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวปืน HS2126 นะครับผมแม่จำชื่อมันได้สักทีนะครับผมตอนนี้นะครับผมมันจะมีอีกกระบอกนึงที่เป็น HS เหมือนกันจะเป็น 0405 นะครับอันนี้เป็น 2126 นะครับผมโอเคนะครับก็เห็นได้ว่าประสิทธิภาพในการใช้ของมันเนี่ยค่อนข้างจะดีงามมากๆเลยนะครับผมเวลาติดเพิร์ก gung-ho นะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะและที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับ Adios เพียง
誰も見えはしない。誰も。
しない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。